เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นอยากจะเกษียณ
ท่านผู้ชมคะ ประเทศไทยได้กำหนดอายุการเกษียณการทำงานไว้ที่ หกสิบ ปี ซึ่งหลายคนอาจกำลังนั่งนับวันรอให้ถึงวันนั้น โดยเฉพาะคนที่ทำงานมาหลายสิบปี จนอายุใกล้ถึงวัยเกษียณ เพราะนอกจากจะได้พักผ่อนจากการทำงานหนักมาตลอดหลายปีแล้ว บางคนยังเตรียมแผนหาความสุขด้วยการท่องเที่ยวอย่างที่ต้องการ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้า ทำไมต้องวางแผนวัยเกษียณ
เออเซียง ถ้าเราจะเกษียณแล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่าเราต้องมีเงินกี่บาทถึงจะมีเงินใช้ไม่ต้องไปเดือดร้อนลูกหลานอะฮะ
สูตรการคิดแบบนี้ ก็คือจำนวนเงินที่ควรจะมีณวัยเกษียณเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หรือค่าใช้จ่ายก่อนวัยเกษียณคูณด้วย สิบสอง เดือน แล้วก็คูณด้วยจำนวนปีที่คาดว่าเองจะใช้ชีวิตอยู่หลังเกษียณ มามามาเดี๋ยวข้าคำนวณให้ เองมีอายุเท่าไหร่ และมีรายได้ต่อเดือนกี่บาท
ตอนเนี้ยเหรอ อายุสามสิบห้าเงินเดือนสามหมื่นห้าพันบาทต่อเดือนน่ะดิ
ก่อนที่เราจะคำนวณนั้น เราต้องแบ่งอัตราส่วนเงินก่อน ก็คือ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเงินเดือนเอง สามหมื่นห้าพัน อัตราส่วน ยี่สิบ ก็คือเงินที่เหลือไว้ออม ก็เท่ากับ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นเงิน เจ็ดพัน ของเองเมื่อเทียบกับสูตรที่เราใช้การคำนวณก็คือ เจ็ดพัน คูณ สิบสอง เดือน แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบ ปีที่คาดว่าเองจะใช้ชีวิตอยู่หลังเกษียณ ก็จะเท่ากับเงิน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น ถ้วน
โอ้หลังเกษียณจะมีเงินเป็นล้านเลยเหรอเนี่ย อยากเกษียณเร็วๆแล้วสิ แล้วนอกจากเราจะวางแผนการเงินเพื่อเกษียณแล้วอะเรายังมีวิธีอื่นอีกไหมที่จะออมเงินไว้ใช้ได้อีก
มีสิ ก็การออมเงินกบขไง
สมาชิกกบขทุกคนจะมีเงินออมในบัญชีของสมาชิก เริ่มตั้งแต่เป็นสมาชิกจนถึงปัจจุบัน โดยเงินออมที่สมาชิกมีในกบขคือ หนึ่ง เงินสะสม สอง เงินสะสมส่วนเพิ่ม
ข้อดีของการวางแผนเกษียณอายุ ไม่มีหนี้กวนใจ ถ้ารู้จักการวางแผนเกษียณอายุ ต่อให้เป็นหนี้จากการซื้อทรัพย์สิน ก็จะสามารถจัดการได้ตามแผนการใช้จ่ายที่ตั้งไว้ เมื่อถึงวันที่เกษียณก็ไม่มีปัญหาหนี้ตามมากวนใจ ดูแลตัวเองได้หายห่วง ถ้าเริ่มการวางแผนการออมเพื่อเกษียณอายุไว้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น ก็จะมีทั้งเงินในการดูแลสุขภาพ และหาความสุขให้กับตัวเอง โดยไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลาน หากอยากให้การวางแผนเกษียณอายุสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ รับประกันเลยว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตในวัยเกษียณแน่นอน
ในส่วนของตัวดิฉันนะคะ วางแผนการใช้ชีวิตหลังเกษียณไว้ คือกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ ทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงไก่ ใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ
วางแผนชีวิตหลังเกษียณไว้ว่า ซื้อที่ดินหนึ่งไร่ โดยนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ โดยแบ่งพื้นที่เป็นสร้างที่อยู่อาศัย ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกไม้ผล เลี้ยงสัตว์ อย่างเช่นเลี้ยงปลาดุกหรือกบในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงไก่ไข่เพื่อเก็บไข่มาทาน ถ้าเหลือกินเหลือใช้ก็จะนำมาแบ่งขายเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะ